สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็วันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการแบบไลฟ์สดทุกคนแล้วให้มันมีข้อความขึ้น ทุกคนก็คือเหมือนแบบเราไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมแล้วบางทีเราอยากจะแบบบอกเขาว่ามันมีส่งฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปบอกวิธีการทำให้มันมีตัวพวกสติกเกอร์ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหน้าไลฟ์ของเราเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบเขียนเองอะทุกคน ซึ่งตัวอย่างทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ยพลอยไลฟ์อยู่ใช่ไหมพลอยไลฟ์อยู่นะคะแล้วมันก็จะมีขึ้นแบบส่งฟรีทุกออเดอร์แบบนี้ที่หน้าจอนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปบอกวิธีการทุกคนว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย กดเริ่มไลฟ์สด อันนี้คือพลอยไลฟ์สดอยู่นะทุกคนนะ เราจะไลฟ์ใช่ไหมคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนให้กดไปที่คำว่าสติกเกอร์ค่ะทุกคนสติกเกอร์นะคะ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นกดสติกเกอร์เสร็จนะคะทุกคนเขาก็จะมี template ตัวสติกเกอร์มาให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นแบบซื้อเลยรถไฟลุกอย่างเงี้ยทุกคนใครแบบขายของแบบอยากให้มันมีสติกเกอร์เนี่ยก็คือกดใช้ได้เลย ส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ เดี๋ยวอันนี้พลอยจะกดส่งฟรีทุกออเดอร์ให้ทุกคนดูแล้วกันเนี่ยมันก็จะเป็นส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะ อยู่ที่ข้างหน้าจอ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะคะ ในเฟรมที่เขาบอกนะ ในเฟรมประมาณนี้นะคะ ก็อ่ะกดส่งฟรีทุกออเดอร์ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วพอเนี่ยก็สามารถขายของไปได้เลยทุกคนอาจจะบอกว่าวันนี้เรามาขายพวกขายสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ มีส่งฟรีทุกออเดอร์นะอะไรเงี้ยมันก็จะมาขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องกดเองนะคะ แต่ว่ามันก็จะคือสามารถใช้ได้สติกเกอร์ 1 อันเท่านั้นนะอ่ะสมมตินะพลอยลองเปลี่ยนนะคะ ทุกคนอ่ะก็กดไปที่เดิมเพิ่มประสิทธิภาพตัวสติกเกอร์เนาะอันนี้พลอยอาจจะแบบเปลี่ยนค่ะทุกคนเป็นแบบซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือมันสามารถใช้ได้แค่อันเดียว ทุกคนมันสามารถใช้ได้แค่อันเดียวนะคะ เราก็กดเลือกสติกเกอร์ที่เราอยากได้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาใส่ไว้ประมาณนี้ คือทุกคนง่ายมากเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำแบบนี้นะ เวลาไลฟ์ขายของแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพไลฟ์เราให้มันดูแบบดูดีอ่ะทุกคนก็ให้ใช้เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการทำคลิปในตัว TikTok อ่ะออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเป็นแบบว่าพวกเกร็ดความรู้นะคะ วิธีการทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้วิธีต่างๆนะคะ ก็กดจิ้มเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ของพลอยได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดติดตามกันไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ไปจริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย